ฮะเยี่ยมมากๆเลยครับท่านผู้ชม เยี่ยมเยี่ยมนะโอ้โหท่านผู้ชมครับ เห็นนะครับเนี่ยโอ้โห ผมไม่ได้เห็นแบบ ผมไม่ได้เห็นโค้กขวดลิตรมานานนะขวดลิตรแล้วแช่เย็นด้วยนะฮะนะเนี่ย
เออแม่ครับ
ฮะ
ตอนนี้สั่งข้าวผัดปูจานใหญ่นะแล้วก็ เอ่อ
นานละ
มีกุ้งไอ้ปลาหมึกปลาหมึก
เนี่ยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหปลาหมึกที่ปลาหมึกย่างเนี่ยน่าทานมากครับ
ไม่เข้าข้องตัก
นี่ฮะปลาปูผัดผงกะหรี่เนี่ยโอ้โห
ทำข้าวตัก
ไม่ต้องตักไม่ต้องตัก
มันสุดยอดเลยนะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ
ไม่ต้องตักอย่าเพิ่งตัก
โอ้โห
เนี่ย
สุดๆครับท่านผู้ชม
ถ่ายรูปไปลูก
นี่ฮะครับไข่ฮะไข่ใส่ปูฮะไข่เจียวปูฮะ
ไข่เจียวใส่ปู
เนี่ยสุดยอดทุกอย่างอร่อยหมดเลยครับท่านผู้ชมอร่อยจริงๆครับ
แล้วก็เพิ่งตักเพิ่งตักเพิ่งตัก
อืม
Yes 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 Green office.
ไข่เจียวปู
น่าทานมากครับนะ ซอสนี้อันนี้ผม ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกสดนะลองทานนะฮะ เหยาะๆนะฮะ
อืมอร่อย
นะฮะ
ไข่เจียวปูเขาทำฟูฟอดเลย
อืม ฮะนะครับ อืม อร่อยฮะ
ข้าวผัด คลุกเลยคลุก
เนื้อปูปลาของหลีนี่ก็อร่อยมากเลยครับ เนี่ยอร่อยมากเลย
นี่เขาทำเอา
ข้าวผัดก็อร่อยเนาะ
little bit.
อันนี้มันมี